อุ่นหรือยังเช็คดูก่อน
โอ้ยอุ่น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 นะอุ่นนะ
สวัสดีครับผมและนี่คือรายการครัวไรอ่ะ
ทำไมต้องทำให้มันเสียงดังใช่ไหม
ใช่ต้องทำให้มันเสียงดัง
เป็นแบบเหมือนอุปทานหมู่ไปแล้ว
ใช่
เอ้าทำไมถึงมีหน้ากากเขาสองคนนะครับ
อ๋อนี้เขาไม่อยู่ครับผม
ทำไมเขาไปไหน
เขาไปพบรักอยู่ที่ญี่ปุ่น
พบรักเลยเหรอ
ใช่พบรักกัน
ทำไมเขาถึงไปพบรักที่นั่นนะครับ
เอ้าเขาตามหานางเอก เอ วี กันอยู่
อ๋อความฝันของเขามัน
ความฝันเขา
บ้าเขาไปแล้วเขาพาแบบครอบครัวด้วยหรือเปล่า
ไม่เขาไปกันสองคน
จริงเหรอ
เออ
บ้าแล้วอย่างเงี้ย
เขาเป็นคนที่มีครอบครัวที่มีเอาครอบครัวไปเที่ยว
เขาอาจจะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างเงี้ย
ก็พาเอาพาเมียไปไม่ได้เหรอดิสนีย์แลนด์
ไม่แต่ว่าเขาตั้งใจแล้วเขาเคยคุยกันว่าความฝันสักครั้งหนึ่งของเขาเนี่ยคือต้องไปตีกันที่ญี่ปุ่น
ไปซื้อบะหมี่หรือเปล่า
ซื้อแกงกะหรี่ไง
original ใช่เขาต้องไปกินเขาชอบกินโคโค่กันนะก็อยากไปกิน original ที่ญี่ปุ่น
เออ
เห็นบอกว่าจะอยากรู้ว่าจะร้องเหมือนกัน
ร้อนเหมือนกันไหม
ช่วยมึงนะช่วยมึงนะ ช่วยมึงได้แค่นี้นะดิว ที่เหลือมันก็จัดการเองนะ
อ่าทีนี้อ้างอิงจากญี่ปุ่นเลยคลิปนี้เราจะมาทำปาท่องโก๋
โอ้โห
ญี่ปุ่นตรงไหนเนี่ยญี่ปุ่น
ของจีนนี่ไฟ
ก็เจ้าของเขามาจากจีน
อันนี้
จริงเหรอ
พายเรือมาเอาจริงอันนี้เรื่องจริง
เฮ้ยเขาพายเรือมายังไงวะ
เรือมา
คุยเลย
มาถึงไทยมีเสือผืนหมอนใบ
เฮ้ย
ไปสามปีแล้วแหละ
แสดงว่าตอนนี้ร่ำรวยไปแล้ว
หมอนหายนอนหนุนแขนอยู่ทุกวันนี้
อ๋อเป็นงั้นไป
มันไม่มีอะไรไง
มุกมุกบริษัทครับจะเป็นล็อกที่แบบว่าเอาของคนอื่นมาแหละ
อ่าเข้าเรื่องปาท่องโก๋ทำปาท่องโก๋อย่างเดียวมันก็ง่ายไป
อ่า
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนน่ะจับฉลากแล้วก็จะมีเขียนว่าเป็นสัตว์ชนิดไหน
อ๋อ
ให้ทุกคนปั้นเป็นรูปสัตว์
อารมณ์คล้ายๆที่เราทำลูกชุบ
อ่า
เหมือนบางร้านที่เขาทำปาท่องโก๋เป็นรูปมังกรเป็นรูปไดโนเสาร์อะไรอย่างนั้น
จริงเหรอวะเขาทำขนาดนั้นเลย
มีแต่ใครจะทำเป็นปาท่องโก๋
เป็นเป็นเป็น
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ลุงต๋องสี่แยกต้องไปคุยกับเขา
แล้วกันลุงต๋องกับกูโอเคลุงต๋องรู้จักกับยายมั้ย
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
โอเคโอเคได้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 แล้วรู้จักกับยายมึงไม่ให้ทำ
ยายอยู่นครสวรรค์นี่
มาเราเริ่มต้นกันเลยก่อนที่เราจะมาแข่งทำทำรูปสัตว์เราทำแป้งก่อน
แป้งให้ได้ก่อน
เขาให้เอาน้ำอุ่นนี่
เออเดี๋ยวกูอยากถามหน่อยนึงอันนี้มันเพิ่งมาเหรอกูเพิ่งเห็นนะ
อ่าน้องน้องแบบว่าอยาก
คลิปแล้วนะ
ไม่อยากให้มีแบบว่าดูดีหน่อยเออแบบว่าดูถ่ายออกมาแล้วมันสีสันสวยงามหน่อยไม่งั้นใส่คนละสีไอ้อัมเซลสวอนเป็นของชำร่วยอย่างเงี้ย เออน้องมันก็เลยแบบว่าอยากให้แบบเออ
สปอนโกด
เออ
สปอนโกดเลยอยากจะทำ
อาใดอ่ะเขาก็สั่งผลิตดิวะ
อ๋อวันนั้นโกดเหรอ
เออ
เพื่อนเพื่อนว่างั้น
หลังอย่าว่ากู
อย่าต่อยกระเด็นเลย
อ่ะอันดับแรกคือทำอะไรครับ
ทำอ่าทำส่วนผสมก่อน
อ่ะส่วนผสมของแป้งเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ส่วนผสมของแป้งใส่ทั้งหมดทุกอย่างนี้เลยแต่ตวงให้เท่ากันแล้วแล้วเราก็ผสมอันนี้
ขยะด้วยครับถุงขยะด้วยครับ
ฝั่งนี้ผสมแป้งนะเดี๋ยวฝั่งนี้กูจะผสมที่เป็นน้ำ
อ่ะงั้นกูใส่กูใส่อะไรอ่ะกูใส่พวกนี้หมดเลยเหรอ
หมดเลย
หนึ่งกิโลอ่ะ
นี่นี่นี่กิโล
นี่ ที่วัด
สามร้อยเท่าไหร่นะ
สามร้อยสิบห้าอ่า
อ่าโอเค
ใส่เลยเหรอไปเลยเหรอ
เป๊ะ
เฮ้ยร่อนก่อนดิ
โอ้ไม่ทันแล้วสมอนบอกช้า
เออระวังบอกช้าโอ้ยไอ้อู้เติมใหม่เฮียสมอนบอกหมดแล้ว ไอ้เฮียเลยก็ไม่ละเมียดละไมอะไรเลย
เพลงปาท่องโก๋ไม่มีไม่มี
ใช่ ไม่เคยฟังเหรอเพลงปาท่องโก๋
ไม่เคยมีเหรอ
ได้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 ไป
จัดไปปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋ ทำใจเธอดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่ปาท่องโก๋
ลมแรงมากบอลมึงเอาดิ
เอาลง
เอาจริงๆปาท่องโก๋นี่ไอเพลงนี้ก็เห็นหลายหลายคลิป
เฮ้ย
มันก็มีอยู่เพลงนะเพลงปาท่องโก๋อะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มีอ่ะ
ยอม
อย่า
ยอม
อยากเป็น
เป็นปลา
เป็นปลา
ปาต้อง
ตองโก
ต้องโก
อันนั้นมันข้าวมันไก่
มัน
ไหมมีไหมมีไหม
มันมีของบาซูอ่ะ
เฮ้ย
อะไรเพลงอะไร
อะไรจริงปะเนี่ย
ปาท่องโก๋ในพอยแม่มาก่อน
เบกกิ้งโซดาใส่ไหม
เออเบกกิ้งโซดา
ใส่
เบกกิ้งโซดาใส่เท่าไหร่ครับ
เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา
คือไง
ช้อนชาคือเหมือนช้อนกาแฟปะ
ช้อนชาแล้วซ่อมอ่ะ
ช้อนไอ้ซ่อมตะคริว
อ๋อซ่อม
อุ้ย
มึงจะซ่อมกาแฟซะอีกเออมึงไม่ซ่อมกาแฟวะ
ไม่เอาไปทางปวดเมื่อย
อ๋อจากเมื่อยล้า
มันมีขาชาขาตะคริวอะไรเงี้ย
เบกกิ้งโซดานี่ต้องเหยียบไหม
ไม่ต้องเหยียบ
อ่าอ่าเวลาเบรกขับรถเวลาเบรกต้องเหยียบ
ตะกุกตะกักอ่ะ
นี่นะเศษหนึ่งส่วนสี่นะ
จะส่งไหมจะส่งไหม
เฮ้ยมันมีบอกอยู่ไม่ใช่เหรอทางใต้ว่าหนึ่งส่วนสี่อ่ะ
มีโยน้ำมันพืชใส่ไหมน้ำมันพืช
ยังน้ำมันพืชเลยผสมกับน้ำ
แล้วไงต่อครับ
ถ้างั้นแป้งก็เท่านี้แหละเสร็จแล้วแล้วน้ำไม่ได้ใช้น้ำเลยเหรออ๋อแยกแยกโอเคโอเค
มา นี่ไงเดี๋ยวเรา ขอขอกระบอกอันนั้นหน่อย
กระบอกนี้อ่า
อ่า
กระบอกนี้บอกไหม
มามาถึงของเราอะ
กระบอกนี้บอกไหม
ยังไม่บอกไงคือกะไง
แต่ว่ากะกะ
กะแบบเหมือนคนเหมือนคนไม่มั่นใจอ่ะเฮ้ย เฮียไม่ดีกว่า
ไม่เดี๋ยว ถ้าถือไปอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้คุยกันแล้ว
ไม่ได้คุยแล้วอย่างงี้
สปอนดูสูตรน้ำต่อ
เดี๋ยวก็สกปรกอีกสัตว์
น้ำอุ่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมครับคุณบิ๊กอ่าเอาเลยเอาเลยครับเออ
อุ่นหรือยังเช็คดูก่อน
โอ้ยอุ่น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 
อุ่นนะโอเค
อุ่นฮะพอดีเป๊ะฮะเลยร้อยห้าสิบไปนิดนึง
อ่าโอเคโอเคแล้วก็น้ำมันนะครับผมสองช้อนโต๊ะครับ
สองช้อนโต๊ะอ่านี่เลยบางใหญ่บางใหญ่
สองช้อนโต๊ะครับ
อันนี้น้ำเป็นน้ำมัน
อันนี้อันนี้โต๊ะป่ะ
ใช่
เออเนี่ยช้อนโต๊ะ
ใช่ใช่บางใหญ่
อ่ะเมื่อกี้อะไรช้อนชา
ชนชา
ช้อนชา
อ๋อนี่ช้อนโต๊ะ
ช้อนเก้าอี้มีป่ะวะ
กูไม่เห็นมีช้อนโต๊ะเลยกูเห็นช้อนสีส้ม
อ่ะเดี๋ยวถ้า
ทุกคนครับทุกคนครับทุกคนครับผมขอพื้นที่ให้ช้อนเก้าอี้ด้วยครับ
อะไร
ไม่เป็นไรให้มันให้มันเลยกูกูโอเคไอ้กูโอเคกูโอเค
คืออะไร ผมได้ยินครับผมได้ยินเมื่อกี้
กูโอเคตลกหูอื้อธรรมดา
แป๊บแป๊บนึงใส่ได้ไหน
ใส่นี้ครับใส่นี้ครับ
กลัวเพื่อนจะไม่หาครับขอโทษครับ
โอเค
สองช้อนโต๊ะครับ
ไอ้กูโอเคอยู่แล้วกูชิวไม่ต้องหากูหรอกหาคนอื่นเยอะแยะไอ้หาที่อะไรกู
เฮ้ยมึงอย่าไปทางน้อยใจดิ
ช้อนเก้าอี้มีป่ะวะ
เหนื่อยมากไหม
สองช้อนเหรอ
สองช้อนสองช้อน
ใช่จ้ะ
มึงเทไหมไม่หกใช่ไหม
ไอสัตว์จะไม่เลอะอยู่แล้วคลิปนี้ไอ้เกลือป่นหนึ่งช้อนชานะครับ
หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชาครับ
ช้อนชานี่เป็นอะไรกับยายชา
โอ้โหเพลงอย่างดังเลย
เอาก็ช้อนชายายชาไปหมดเลย
ใส่พูดรถหาเสียงเนี่ยเหี้ยผ่านหน้าบ้านกูเนี่ย ในหมู่บ้านอ่ะเหี้ย
นี่นะ หนึ่งช้อนชานะ
เฮ้ยพูนเลยพูนเลยเหรอ
เฮ้ยในหมู่บ้านทุกคนรถหาเสียงผ่านหน้าบ้านกูไอ้แม่โคตรหาเลยเหี้ย
เฮ้ย
หายไงวะ
เมื่อกี้
หายไงวะ
สักกลินลงเหรอเมื่อกี้
ตาลีลงตาลีลง
ไอ้อุ๊ดกูขอโทษด้วยไม่ได้ตั้งใจแกล้งมึงจริงด้วย
เฮ้ยอาร์มเดี๋ยวกูไปด้วยเด้กูจองตั๋วไปด้วยเพื่อน
เฮ้ยยอกยอกยอกไป
กูมาอยู่มันไม่อยู่เลยเพื่อนเอ้ย
เพราะว่าฉันคือวิญญาณผู้ทุกข์ทรมาน
อันนี้ไม่เคยรู้เลยนะว่าปาท่องโก๋มันทำยังไงเบื้องหลังเขาเนี่ยรู้แต่ว่าเขาสับแล้วก็ทอดสับแล้วก็ทอดอย่างเดียวเลย
ใช่ไม่รู้เหมือนกัน ใช่
เออหน้างาน
เออเขาเตรียมแป้งมาแล้วนะตอนเช้าเขาสับ
อ่า
ใช่
ทอดอย่างเดียว
เพราะว่ามันต้องมันต้องรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำแป้งเสร็จแล้วเราก็ต้องรอประมาณห้าถึงหกชั่วโมงเพื่อให้แป้งมันขึ้นโด
ก็ไปเจอกันอีกทีนะครับทุ่มหนึ่ง เดี๋ยวเราตัดต่อก็ได้ไอ้เหี้ยแต่เขาดูก็รอดูตัดต่อ
ไม่มาเลยเฮีย
เอาเอาชั่วโมงเดียวพออะ
เอา
ได้ยังอ่ะ
เฮ้ยอะไรแล้วมันเป็นไอ้นี่เฉย
เออ เฮ้ยแล้วมันต้องค่อยๆใส่เปล่าเอามึงมาคนมึงมามึงขยำมึงมาขยำนี่ครับคุณตาบอลเขาทำเป็นภูเขาไฟไว้
อ่า
ไม่ใช่ภูเขาไฟ
อะไร
ไม่ใช่
ผสมปูน
อ๋อ นี่เราก็ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ไป
หลักสูตรการผสมปูนไง
ไว้กลางไว้กลาง
อ่าค่อยๆเทีละนิดทีละนิด
อุ้ยผสมปูนไม่แล้วแป้งแค่นี้ปั้นห้าคนพอเหรอ
มึงก็ปั้นตัวเล็กๆดิ
โอ้ย
ไม่ไม่เดี๋ยวพอเราวางไว้อะมันจะค่อยๆขึ้นเป็นโดมันจะมันใหญ่
ใช่
อ๋อมันจะพองอุ้ยมันเล็กเกินไปป่ะน่ะ
เออ
ไม่มันเป็นอย่างนี้แหละจริงๆอ่ะ
น้ำเยอะก็
ต้องเพิ่มแป้งเปล่า
ไม่เดี๋ยวมันค่อยไม่มันจะปั้นไปเรื่อยๆ
อ๋ออ๋อ
เป็นอย่างนี้แหละเป็นอย่างนี้แหละแล้วเราต้องพักไว้เนี่ยนี่คือเสร็จแล้ว
เออยังยังไม่เสร็จปั้นอีก
ยังยังยัง
ปั้นจนเนื้อมันกว่าจะเนียนบอล
เหมือนไม่มันไม่เนียนจริงมันจะเป็นอย่างนี้
ปั้นไปก่อนปั้นไปก่อน
มันไม่เรียนก็เรียนเรียนมาใหม่ดีถ้างั้นอ่ะ
เออ ปั้นไปก่อนปั้นอีกบอลปั้นอีกเชื่อกูเชื่อกูก็เคยดูกูแอบดูคลิปมาอยู่
เออ ส่วนผสมมันยังไม่เข้ากันเลยหรือเปล่า
ใช่ให้ส่วนผสมเข้ากันก่อน
เนี่ยได้แล้วเนี่ย
เราต้องเอาซีลปิดนะครับ
ซีนครับซีนปิดเลย
ไม่ใช่หรอ
มึงใช้ กะละมังขนาดเนี้ย แล้วผลงานมึงแค่เนี้ย
ไอ้ป้องเดี๋ยวพอมันฟูมันจะเต็ม
เออมันมันฟูมาแค่นิดหน่อยไม่เต็ม
เฮ้ยหกชั่วโมงมันฟูเยอะ
เยอะ
จริงเหรอเนี่ย
เออหรือว่าเราทำเพิ่มไหมบอลจะพอไหมเนี่ยกี่
จริง
ไม่อันนี้ไว้ก่อนหนึ่งแล้วก็ทำเพิ่มอีกอันหนึ่งอ่าตอนพักอ่ะ
วะ เออ อ่า
เย้
เออเราทำเพิ่มอีกจะไม่พอ
เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ไง โอเคครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอนพักแป้งเสร็จเลย
โอเค
โอเค
ขอเป็นเพลงที่มันเกี่ยวกับการข้ามเวลาดีป่ะ
ข้ามเวลาเอ่อเพลงไอ้นั่นอะบุพเพสันนิวาสอะร้องไงวะ
ไปเจอกันตอนแป้งเสร็จครับ
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด
โอเคครับผมแป้งเรียบร้อยแล้วอ้าวเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะทำกำแบหาคนแรกว่าใครจะได้ทำคนแรกและจะได้รูปอะไรไป
โอเค
อ่ามากำแบ
กามแบ
อ่าสองคนหาคนแรก
แบ
จบจบจบ
อ่า
สมองคนแรกสมองก่อน
อ่าคนคนต่อไปด้วยอ่าคนต่อไป
กามแบแบแบสามสี่ห้า
อ่าคนแรกนะ
สบาย สบายจับก่อนมา
เดี๋ยวนะไม่ทำรูปอะไร
ดินดินดิน
อะไรเสียงอะไรอุ๊ด
เสียงอะไรอะทำอะไรทำเสียงอะไร
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ให้
อ๋อเอฟเฟกต์อะไร
เป็นรูปพี่ปกป้อง
ก็อดซิลล่า
โอ้ย เหมาะสมเหมาะสม
โอ้ย กูท้อว่ะมึงหารูปยากกันขนาดนี้เลยเหรอวะ อ่ะตัดตัดเอาออกดิเอาจะไงคุณเอาเท่าไหร่
จริงๆเมื่อกี้ถ้าเอาแป้งทาหน้านี่โคตรฮาสปอน
อุ้ยทำไมมันติดอย่างเงี้ยแล้ว
มึงเอามือ
ทาแป้งเอามือผสมแป้งอ่ะ
อ๋อมันต้องใส่แป้งเหรอ
เออ
ที่ทำ
เฮ้ย
อ๋อ
โอเค
ขออีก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 
มันต้องโรยแป้งบนนี้ก่อนไงเอาแป้งมาแล้วก็โรยบนนี้แล้วก็ทำ
อ่า
อ๋อโอเค
อ่า โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาทำเหมือนเซียนจัดเลยน่ะ
หัว หัวก็อดซิลล่า
กูยังนึกภาพไม่ออกเลยถ้ากูได้ก็อดซิลล่า
หาง หางยาวๆหน่อย
เหมือนหนูนาว่ะสบอน
เอ้ยมึงไอ้มันยังไม่เสร็จก็อดซิลล่ามือหน้าเล็กใช่ไหม
เกลียดนา ใช่เหมือนทีเล็กทีเล็ก
ขาใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ขาใหญ่ขาใหญ่
เอาอ้วนอ้วนไหมอ้วนไหมก็อดซิลล่าอ้วนไหม
อ้วนอ้วนอ้วนนี่คือตามสั่งได้เลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แค่นี้ก็เหมือนแล้ว
นี่ เออก็ซิล่าเออ
อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอทอดเฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยเราถ่ายคลิปมาตั้งนานเนี่ยพี่บอลมานั่งดูเราเนี่ย
พี่บอลสวัสดีครับพี่บอล
พี่บอล
สวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอล
เชิญพี่บอลมานี่ครับเชิญพี่บอลเชิญยิ้มนะครับ
พี่บอลเชิญยิ้มหน่อยครับ
พี่บอลเชิญยิ้มหน่อยครับ
ตอนตอนกูเข้ามา
ทางนู้น
เฮ้ยโอ้ย
เย้
ตลกตลกว่าไก่ต้นอ่ะ
เนี่ย
ตลกจริง
ตอนตอนกูเข้ามากูเห็นอ่ะกูไม่รู้เป็นรูปพี่บอลกูทักเลยชี้หน้าไม่เหมือนพี่บอลเลย
อันนี้น้องชื่ออะไรแนะนำตัวครับมาจากที่ไหนเด็กฝึกงานคนใหม่ครับผม
โอเคครับครับครับผมครับยังยัง
ชื่อเบลครับมาจากมเสร็จประดิษฐ์ครับ
อ่าก็คือเป็นเป็นลูกชายของพี่บอลเชิญยิ้ม
ทำหน้าที่เป็นอะไร
ทำเพราะเป็น runner ครับ
อ๋อคิดยังไงมาฝึกกับโอฮาน่า
อยากมาครับ
อยากมาแล้วพ่อมึงว่าไงบ้าง
อย่าให้เสียชื่อนะ
หมายถึงว่าอย่าให้พวกกูเสียชื่อให้มึง
อย่าให้เสียชื่อพ่อครับ
อ๋อกูนึกว่าพ่อจะบอกว่าไปฝึกไอ้พวกนี้ทำไม โอเคขอบคุณน้องแววมาก
มาก
เบลเบลเบล
เดี๋ยวคือเย็นนี้เจอกัน
เจอกันร้านพี่น้อง พาเสียคนให้หมด
เสร็จแล้วเหรอสบอล
เสร็จแล้ว
งั้นเราไปพักคนเลยรอคนต่อไปเลย
โอเค
ระหว่างรอสบอลทอดคนต่อไปใครมั้ย
อ่าคนต่อไปใคร
อ่า
โอ้ได้รูปอะไร ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าก็เยอะอยู่แล้ว
อูดได้รูป
หมา ไม่ต่างอะไรนะ
เฮ้ยไม่ยากนะ
ทำไงวะเนี่ยหมาปั้นไม่เป็นว่ะ
ไอ้กูก็ยาก
มึงอยากปั้นเป็นรูปหมาปะล่ะมึงก็ทำอย่างงี้จับจับอันนี้แล้วก็รูป
มุกนี้ตอนปสามมั้งที่กูเล่น
ว่าเขาเป็นคนเก่าแก่ไงในยุคเขาคือหามากนะมุกเนี้ย
เฮ้ยไม่รู้
คือเพื่อนในห้องคือกากากากเยี่ยวแตกนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงตัวเทสกูลอยแล้ว
ไอ้เหี้ยปาท่องโก๋ไปทอดตั้งแต่น้ำมันยังไม่ร้อน
ไอ้เหี้ยได้สุกถึงข้างในกรอบกรอบไง
ไออู๊ดรูปหมา
รูปหมาของอู๊ดจะเป็นยังไงครับพันอะไรเอาพันอะไรก่อนดีกว่า
ชิวาว่า
ชิวาว่าด้วย
ตัวเล็กตัวเล็ก
ทำแบบสบอนก่อนอ่ะวาง
เออ
วางให้มันเป็น
ทำให้ถ้าทำให้ยิ่งบางมันยิ่งทรงทรงง่ายนะ
ใช่เราปั้นแค่
แต่
สองมิติพอแล้ว
แต่ถ้าบางแล้วถ้าไปทอดไม่รู้เป็นยังไงนะ เอามือถนัดกว่า
มือดีกว่าอันนี้มันยุกยิกไง
อ๋อ
ฮ่าฮ่าอะไรมึงอะทิ้งไอ้
บอกแล้ว
โอ้ฮ่า
ข้างหลังคามันเกี่ยวอะไรอู้สุดยอด
ฮ่ากันหมดไอ้
ไอ้เหี้ยเขาตลกทุ่มเทว่ะ
เออมุกดีๆไม่เล่น
ใช้ได้ป่ะวุฒิใช้ได้ใช้ได้ฝีมือฝีมือใช้ได้
เฮ้ยได้เลยนะ
ได้เลยพอแล้วเสร็จแล้วเนี่ย
เอ๊ะเหมือนนกเอี้ยงเว้ย
ไอ้ป้องเดี๋ยวมึงว่าคนอื่นเขาไปเรื่อยไอ้เหี้ยคนสุดท้ายด้วยมึงไง
กดใช้ปาท่องโก๋ก็ได้ใครจะไปรู้
โอ้โหคนอะไรจับได้ปาท่องโก๋ ตัดคอหน่อยคอมันยาวไป
นี่หมาเพาะเทศ
เฮ้ยอันนี้สวยนะว่าสวยนะอันเนี้ย
แต่ว่าของมึงลงได้แล้วนะ
เอาละสบอลลงทอดแล้วใช่ไหม
ขู่มึงขู่ก็ซิล่ากูเหรอ
ไอ้อู๊ดวันนี้มึงฮาว่ะ
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคอเคสโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยเป็นเป็นเป็นหมาปักแล้วไอ้เหี้ย
เคสคอเคส
เออเออ
อ่า
ไป
โอเค มันจะลงได้หรือเปล่าน่ะมันติดหรือเปล่าอุ้ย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 
เฮ้ย
อียะ
อุ้ยขาพลิกขาพลิกขาพลิกเออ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 
ช่วยน้องหน่อยช่วยน้องหน่อย
ช่วยน้องหน่อย
เอออ่ะต่อไปตากู
มา
มาอ่ะของกูได้ นก
ว้า
โอ้
ว
อุ้ย
โห
คุยเชี่ยได้ยากกว่าเฮ้ยกูรู้แล้วเปิดรูปนกทวิตเตอร์กูหน่อยอ๋อวาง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 โอ้ยโอ้โหสบายอย่างงี้
เฮ้ยง่ายเลยง่ายเลยเงี้ย
ไอ้วุฒิมึงทำอะไรอ่ะ ไอ้วุฒิหมามึงน่า
เฮ้ย ปู
ไม่รู้ใครไปวาง
ไอ้ผู้ทาแป้งเหมือนเด็กเลย
หมามึงน่า
เฮ้ย
เฮ้ยแต่จริงๆอู๊ดลงได้เลยนะลงลงมาเห็นสีได้เลยนะ
ได้นะ
ไอ้อู๊ดมึงเหมือนหมูเลยว่ะ
มึงต้องทำหูยาวๆกว่านี้เว้ยมึงเชื่อกู
อุ้ยสปอนเท่ว่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
แต่ถ้ายืนไม่ได้คือหักคะแนนนะยืนไม่ได้หักคะแนนนะ
เขาทำสองมิติ
ไม่อย่างอย่างอู๊ด portrait มันพอเข้าใจได้ไง
ใช่
เราต้องตัดโค้งท้องมันก่อนนะ
อ่าโค้งล่างก่อน ปึ๊บ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยแต่นกทวิตเตอร์กูว่าง่ายนะเว้ย
ได้นะน่าจะเหมือนนะ
ใช่
เออ
หมาตายแล้วแน่เลย
กูว่าหอยอูดอะออกมาไม่ใช่รูปหมาว่ะ
เหมือนลิ้นห้อยเลยเนี่ย
เฮ้ยไม่ไหวมีเป็นนกเลยอ่ะ
เฮ้ยเออ
เออเฮ้ยสวยสวยสวย
เป็นนกแล้วเป็นนกแล้ว
ดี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 
แต่แต่ทอนทอดเสร็จต้องบินได้ใช่ไหม
ก็บินได้เพราะเราต้องกินนก
ใช่
ของอู๊ดถ้าเห่าไม่ได้นี่คือไม่ใช่หมานะ
ต้องห้องสักทีหนึ่งอ่ะ
แล้วของกูต้องปล่อยลำแสงดิ
พ่นไฟ
อนุโลมให้ยืนได้ก็พอสบอล ให้มันยืนได้
กูได้แล้ว
แล้วเว้ยนกได้แล้วเว้ย
เฮ้ยกูได้นกแล้ว
เฮ้ยหอยมี
เอ
เอ
๊
นี่
๊
เสร็จแล้วลงทอดได้เลยนะมิน
ปีกยาว ปีกยาวไปปะวะ
เฮ้ยนี่แหละมึงเชื่อกูมันจะสวย
เดี๋ยวมันพองเดี๋ยวมันพอง
เชี่ยเหมือนแอบเหมือนนิ้วตีนกอลัมเหมือนกันนะ
เออว่ะแหมหมูไม่ต้องพูดหรอก
อุ้ย
เฮ้ยอ่ะเดี๋ยวมีลงแล้วต่อไป็คือบิ๊ก
เย ด
อ่า
ไปมิกกี้
เย็ด
จับโจทย์เลย
ได้รูปอะไร
จับเลย มาเขาให้แมว
โอ้ยโอ้ยได้ตัว
แมวถนัดดิ
เข้าทางเข้าทาง
ชอบตัวชอบ
เห็นอยู่ทุกวัน
ทำแต่หัวทำแต่หัวมิกหูสองข้าง
อ่า หน้าตรงเลยหน้าตรง
เออหน้าตรงหน้าตรง
โอเคโอเค
ไม่เอาด้านข้างแบบกูอะ
เฮ้ยนี่แค่ส่งมาก็เหมือนแล้วเนี่ย
แมวแมว แต่มันหนาว่ะพี่
ไอ้บิ๊ก มึงทำอันใหญ่เกินวะ
มันหนามันหนาเดี๋ยวตัด
มึงตัดออกตัดออกเอาครึ่งเดียวพอ
ตัดออกตัดออกเอาบางๆพอ
ออกตัดออก
เฮ้ยอันนี้อันนี้นี่กินก่อนได้ป่าวะ
ทิ้งอยู่แล้ว
เลยลองดิ
ปาท่องโก๋แบบแน่นๆบางร้านมันทำแน่นอย่างนี้วะ
แต่แค่นั้นเหี้ยดิ
เออแต่แน่นมาก
ไอ้บิ๊ก
หืม
ไอ้นี่ป่ะกระจับอ่ะที่เขาขายตามห้าง
เออ
แมวแมว
แถวสุพรรณน่ะ
เออกระจับอ่ะที่มันเหมือนเขาควายอ่ะเออ
สิงห์บุรีอะไรเงี้ยเออ
กวนนกไอ้มินไปไม่รอดเหมือนกันวะ
มัน
ไอ้มันขิงใส่ต้มยำอ่ะมี
มึงจะบ้าเหรอนี่มันกระชาย กูว่านะของสบอนนะดอกนี้อร่อยสัตว์
โอ้คิตตี้เลยตัวเนี้ย
เออคิตตี้เออเฮ้ยเหมือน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 ยี่ตอนปั้นเหมือนหมดอะตอนทอดนั้นมันรู้แล้ว
เออเออ
เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะ
รอดูรอดูกันทอด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะคอยดูไอ้ป้องกูเห็นทับถมมาทุกคนเลย เย็ดแม่
ศิลปะเนี่ยแล้วแต่ใครจะมองเว้ย
อ่ะ
อ่
เฮ้ย
อ๋อไอ้ตัด
า
โอ้รีบออกตัวเลย
แม่งตัวก่อนเลยเฮียศิลปะแล้วแต่คนจะมอง
แล้ว
พอแล้วอุ๊ดมึงคืนรูปอะไรเนี่ย
อย่างกับไซบีเรียนมองออกไหม
พอแล้วบิ๊กพอแล้วบิ๊กพอแล้ว
สนุกเกินไปแล้วบิ๊ก
ไปลงทอดได้เลย
อ๋อมีเทคนิค
มึงทำเหี้ยเนี่ย
มันอยู่เหรอ
ผมนึกว่าลงลงขมิ้นก่อนบวช
ไปลูกพ่อ
ไป
โอ้
โอ้
เละ มันหูมันพับเมื่อกี้
เอ้าสกอตติชไงบิ๊ก
วิอะไรอ่ะบิ๊ก
ปลาหมึกเหรอบิ๊ก
ไอ้ขนมปูไทยไม่ได้ ไอ้โคตรเละอ่ะ
ขาหลุดไอ้สัส
อ้าว
ต่อไปป้องจับเลย
ท้ายสุดท้ายได้อะไร
มาแล้ว
ปลาเฮ้ยปลาง่าย
เราจะเริ่มจากคีบมันก่อนแล้วกันไม่ใช่คีบเขาเรียกว่าอะไรหางมันอะ
หางมันหางปลา
อันนี้อ่า
ก็ทำเรือดำน้ำแบบป้อง
ป้องเดี๋ยวมึงดูปาท่องโก๋กูนี่อุ๊ด
อุ้ยเหมือนชูโรส
อะไรชูโรส
มันคือปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋ฝรั่งเศส
อ่านี่พี่ทำมันนั้นอยู่แหละเอ
เพราะเหมือนเนี่ยบอกทำใช่
ปาท่องโก๋ของฝรั่งเศสเหรอ
ใช่พี่ชูโรส
กูโดนหลอกมา
ใช่มันหมายถึงว่าของฝรั่งเศสก็มี
ไม่ใช่มันใช่ชูโรสอ่ะมันกูคิดว่าของอีกประเทศนึงคิดว่าของตุรกี
ไม่จริงๆอ่ะชูโรสมันของอันนี้ของคนไทยเอาใส่ส้มตำมันพวกอะไรเงี้ย
อันนั้นผงชูรส
ก็ชูโรสอย่าง
ชูโรส
มีเทคนิคการทำศิลปะค่อยๆ
เออว่ะป้องเขาละเมียดน่าดูนะ
อ่า
เฮ้ยเออว่ะ
เริ่มมายังเริ่มมายัง
เริ่มเริ่ม
เฮ้ยป้อง
ปากเลย
เริ่มมายัง
ทำคลิปนี้
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเย้
เขาทำมาเป็นสอนไง ไม่จะทำอยู่แล้วจะทำอยู่แล้ว
เขาแดกดันอยู่อ่ะ
อีกเลยเอาไกลมานี่ไงสปอน
พอแล้วบิ๊กว่า แมวมึงหน้าไหม้หมดเลยเอาเข้าร่มเลย
ต่อไปเป็นเกล็ดนะครับเกล็ด
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดูดีเนี่ย
เฮ้ยใครใส่ถุงยางมีหนามมันนะ
ปากแกปอกซะด้วยโอ้โหน่ารักอ่ะ
ปลานกแก้ว
เฮ้ยเสร็จครับรอทอดเลย
เฮ้ย
สวยว่ะ
ป้องสวยสวย
แน่นอน
สวยสุดแล้วเฮีย
เฮ้ยเออดีว่ะ
เดี๋ยวเรามาดูตอนทอดกัน
ต่อออก
เฮ้ยใช้สูตรบิ๊กดีป่ะวะ
ดีพี่ดูแมวผมดิ
เอาไม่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 เอา โอ้โห สวย
ทอดปลาทูไอ้ป้องเดี๋ยวทอดให้เดี๋ยวทอดให้
ตัดภาพไปตอนที่ปกป้องเสร็จเลยแล้วกัน
โอเค
อ่า
ไม่เอาดิรอรอรอให้มันผุดขึ้นมาอย่างสวยงามตามที่กูคิดไว้
อยากเห็นก่อน
มันจะพุบขึ้นมาบนน้ำมันเหมือนปลาจริงๆมันมีชีวิตมันล่องล่องล่อง
หลุดแล้วไอ้ป้องหลุดแล้วไอ้บิ๊กใหญ่ไอ้บิ๊กใหญ่
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
อันนี้คือการที่แบบคนทอดไม่ดี มันเลยทำให้แบบเสียหายนิดนึง
ทอดทุกอย่าง
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันออกได้มันออก
โทษทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเอง
โอเคเราเสร็จเลยดีกว่า ก่อนที่ปลากูจะหน้าตาเหี้ยไปว่างอันนี้
สิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับหมูทอดครับผม
ปาท่องโก๋นี่แหละ
หมีทอด
รสชาติอาจจะเหมือนกันแหละ
รสชาติเหมือนกันหมด
หน้าตาใครดีกว่าดีกว่าเดี๋ยวเราให้น้องเป็นคนตัดสินดีกว่า
อ่าให้น้องเป็นคนตัดสิน
น้องน้องมาเลือกน้องมาเลือกแค่อันเดียวพอ
อันเดียวเอาอันเดียวพอเลย
น้องแนะนำตัว
แนะนำตัวเลยครับผม
กล้องเลย
แป๊บนะ
หมุนวอลลุ่มน้องขึ้นหน่อยดิ
แอบอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออันค่ะ มาจากมหาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้าค่ะ ทำตำแหน่งครีเอทีฟค่ะ
อ่า
อ่ะด้วยด้วยความเป็นครีเอทีฟของเขาดูดิของใครครีเอทีฟดีสุด
อันเดียว
เลือกอันเดียวที่สวยที่สุด
ก็อดซิลล่าค่ะ
เอ้ย
เอ้ยเฉียดกูนิดเดียวเองใกล้ๆกัน
วางใกล้เฉย
โอ้ย
อ่ะเบลมาเบลมา
เลือกที่สวยที่เราที่เราชอบที่สุด
รสชาติไม่ต้องเลือก
อ่าเอาเอามาตรฐานเราเลยเอาสวยที่สุดอันไหนเลื่อนเลย
ส่งเลยบัญชีส่งเลยบัญชี
โอ้ต้องเลือก
โอ้ยเหี้ยมึงเน็ตคอร์รัปชัน
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นเสมอว่ะ
ยอดเลยว่ะเบล
อ่ะให้ครบทุกคนเลยไอ้บุ๊กต่อบุ๊กก่อนบุ๊กก่อน
บุ๊กมา
บุ๊กมาเอาคะแนนแบบว่าตามใจนะไม่ต้องแบบเป็นกลางอะไรทั้งสิ้นที่มึง
คนอยากบุ๊กอะไม่คงชอบ
ความสวยเอาความสวยเอาความสวย
สวยอย่าเอาความ
ชอบ
โอเค
บุ๊กมันชอบกินปูไทยมันเคยบอก
เอาก็อดซิลล่า
เฮ้ยขึ้นนำมาแล้วขึ้นนำมาแล้วแต่มา
นกก็ดี
แต่มา
ชอบนกแล้ว
เฮ้ย
มึงชอบตีนกอลัมเนี่ยนะ
อย่างน้อยวะอย่างน้อยก็มีกำลังใจวะไอ้เหี้ย
หมูยอมา
มันเหมือนอะไรนะ
ประกาศ
เหมือน
อ๋อหางพิ้ว
ต้องกูดิถ้าเป็นป่า
เอาหมูยอมาหมูยอเออเลือกสักอันหนึ่ง
ตอนแรกก็จะเอาก็อดซิลล่าแต่อันนี้มัน
อ่า
มันเหมือนตัวมันปลาเป็นตัว
ถูกต้องครับหมูยอ
ทำไมวะ
มันลีลีเหมือนปลาเป็นตัว
ถูกต้อง
งั้นเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยอันเนี้ยเราตัดออกไป
ไป
เราตัดออกไป
แล้วมีคะแนนไม่มีคะแนน
แล้ว
เดี๋ยว
แล้วก็เอาเนี่ยมาสู้กันแต่เนี้ยได้ที่ได้ที่สามไปแล้ว
อ่าที่สาม
ที่สามไปแล้ว
เอาเป็นพ็อปก็ได้พ็อป
โอ้โหแมว
เอาเป็นพ็อปแมวกับหมา
อันเนี้ยได้ที่สามไปแล้ว
เอามาหนุนหลังนี่ได้ไหมหนุนหลังให้ปลามันเด่นๆหน่อย
กินได้นะ
หมากูลิ้นแข็งแรงนะ
อันนี้ที่สามไปแล้วอ่ะทีเนี้ยเราจะทำยังไงดี ถึงจะรู้ว่านี่ได้ที่หนึ่งเอาเป็นพวกเราเลือกเองดีกว่าแต่มึงสองคนห้ามเลือกกูสามคน
อ่าโอเคได้ได้
กูอ่ะกูชอบนี้กูชอบนี้กูชอบนี้
อ่ะกูอ่ะกูกูเอานี้แล้วกันนะ
โอเคไป
กูว่าไม่ต้องเลือกแล้วมั้ง
เอากำลังใจก็ได้
อ๋อแต่จริงๆอ่ะชอบอันนี้อยากให้นี้ชนะด้วย
โอเคถามไปเลยครับ
นิดเดียวเองอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้เขาให้กำลังใจ
เอาเหรอ
ให้ให้ให้จริงให้จริง
อ่า
ชอบชอบอันนี้
สรุปแล้วซาบอนเป็นผู้ชนะครับผมอันนี้ที่หนึ่งที่สองที่สาม
ที่สี่ที่ห้า ไม่แมว
เหี้ย
แล้วปลาโดนอ่ะ
เราให้คนดูโหวตด้วย
อ่า
อันนี้คะแนนมติแล้วที่หนึ่งสองสามนี้แต่ว่ายังเหลือคะแนนมหาชน
คะแนนมหาชน
อ่ะ
สำหรับวันนี้ก็
อย่างโต๊ะหนึ่ง
โต๊ะ
ไม่ใช่ละ
อะไรนะ
โต๊ะหนึ่งตึงโนะ
ตึงโนะ
เล่นเราเล่นไม่เป็นน่ะ
เล่นเป็น
โต๊ะหนึ่ง
ตึงโนะ
กินดีกว่าไม่พูดไปเรื่อย
ไอ้นี่ก็ปูไม่เก่ง
อยากเล่น
โอเคครับผมถ้าอย่างกากันกับหมูอ่ะ
กูกับกับหมา
เฮ้ยอ่า
ไอ้แล้วถ้ากาเป็นของหมูอ่ะ
อ้าวกูเป็นของหมาดิ
แล้วถ้าโหดโหดเป็นของปีอ่ะโหดเป็นของปีอ่ะ
หมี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 ชอบชอบชอบแบบว่าหมีมันน่ารักไงโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ๋อมีของโปรดเลย
subscribe ให้โอน่าด้วยเสื้อสวยนะครับผมหาซื้อได้ที่โอน่าช็อปนะฮะแล้วก็มีจักรวาลของพวกเรา
เดี๋ยวมี คอลเลคชันใหม่ด้วยโอฮาน่าช็อป
เอาเดี๋ยวคอยดูคอยติดตามไปเรื่อย
บอกบอกก่อนเลย
ยังไม่ยังยังไม่ได้คุยเลย
เมื่อกี้เราคุยกันข้างหลังไงแต่บอกเขาไปก่อน
เออแล้วเราก็ติดตามกันไปเรื่อยนะฮะว่าโอน่าเราจะมีอะไรบ้างนะฮะ
เตรียมเงินไว้อุดหนุนเราเยอะนะครับ
เออก็อย่าลืมนะครับผมมีติ๊กเกอร์ไลน์ขายด้วยแล้วก็มี TikTok TikTok โอน่าก๊อปปี้นะครับผมอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้โอน่าขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
โอฮาน่าก๊อปปี้ เดี๋ยวัจ้า
บ สวัสดีครับคิว เก็บไว้เก็บไว้
เนี่ย
เก็บไว้เก็บไว้ที่จะถามว่าทำไมแล้ว
O H A H A
โอดาว